ลั่นลั่นดันทุกเกียร์แล้วนะครับผมกับ สี่ประตูตัว S แปลงหน้าแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผม ไปชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ดีครับพี่
อ่าวันนี้มาพบกับพี่เอ็ดดี้แล้วนะครับผมวันนี้ก็มาเตรียมส่งมอบรถกับอ่าพี่กิติพงศ์นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักพี่กิติพงศ์อยู่ที่ไหนแล้วเจอผมช่องทางไหนยังไงอะไรยังไงนะครับพี่ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
พี่กิติพงศ์อ่าเจอผมช่องทางไหนเอ่ยพี่
ช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ครับ
เจอช่องทาง YouTube นะฮะแล้วก็เจอช่องทาง Facebook นะติดตามอยู่นานไหมครับพี่
ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆนะครับผม แล้วกว่าจะได้ทำไฟแนนซ์ก็ได้ก็อีกประมาณเกือบครึ่งเดือนนะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการจัดเอกสารอะไรกันเนาะครับผมว่าเออ
ครับ
อาชีพแบบนี้ซื้อคนเดียวจะทำยังไงอะไรอย่างงี้เนาะครับพี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นตัวไหนพี่
เป็นตัว S ครับสี่ประตูครับ
เป็นตัว S สี่ประตูตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย เกียวเตี้ย
อ่า
โต้ครับ
เกียร์ออโต้นะครับผมแต่ว่าเอามาแปลงหน้า
ใช่ครับเป็นตัว แอล อี ดี ครับ
อ่าเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผมเป็นตัวแอล
ตัวแอล อี ดี
ดี เอ นะแปลงทั้งหน้าทั้งท้ายแล้วก็อ่าเปลี่ยนหน้าจอ
ใช่ครับ
คือลูกค้ามีโจทย์มาว่าอยากได้เกียร์ออโต้
ครับ
แต่ว่าตัว แอล ดี เอ เนี่ยไม่มีรถนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยมาแปลงตรงนี้เอานะครับผม ก็คือจบตามที่เราคุยกันไว้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ตามที่เราวางแผนกันไว้ว่าเออลองยื่นเท่านี้ก่อนไม่ผ่านแล้วค่อยปรับประมาณนี้
ครับ
แล้วก็มาชุดแต่งอีกแบบหนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าออกรถกับผมยากไหมพี่
ก็ไม่ยากครับพี่ง่าย
ไม่ยากนะอ่ายังไงผมก็ขอบคุณพี่กิติพงษ์มากครับผม
ครับผม
ที่ไว้ใจผมดูแลนะพี่นะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อ่านี่ฮะเดี๋ยวเราไปรีวิวรถคันนี้กันนะครับผมว่าแต่งอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่ดีแล้วนะครับผมวันนี้นะพี่ดีจะพามารีวิวอีกหนึ่งลำนะครับผมกับรถคุณกิติพงษ์นะที่เราจะทำการส่งมอบกันเร็วๆนี้นะครับผมกับคันนี้ฮะสี่ประตูตัว S นะครับผมมาแปลงหน้าเป็น แอล ดี เอ หล่อๆเทพๆแบบนี้นะครับผม กับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะครับผม ไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณลุงอุดมสวัสดีครับแหมกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เราพามาชมกับลำนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่ฮะ สี่ประตูตัว S นะครับผมสี่ประตูตัว S นะ กับตัวนี้เราอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุพระนครสาขาตลาดไทนะครับผม วันนี้นะฮะเรามา รีวิวรถนะครับผมเรายังไม่ได้เลิกงานเรายังไม่หยุดงานกันนะ เราก็เตรียมตัวที่จะทำรถส่งมอบลูกค้านะเอาเป็นน้ำจิ้มก่อนสำหรับลำนี้ แล้วก็ลำนี้นะผมรถของพี่จักรพันธ์นะฮะ แล้วก็ลำนี้ตัว Z ยกสูงเดี๋ยวเราจะรีวิวประมาณสามลำนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม นี่ฮะสำหรับลำแรกนะครับผม ตัวนี้นะฮะผมพาไปชมก่อนหล่อทุกลำเลยนะครับขอบคุณครับคุณโกะสวัสดีครับขอบคุณครับผม สำหรับลำแรกครับลำนี้ฮะ ตัวนี้นะครับ บอกกล่าวกันนิดนึงก่อนตัวนี้เป็นสี่ประตูตัว S นะ เราเอามาแปลงหน้าเป็น แอล ดี เอ นะครับก่อนหน้านี้พี่ที่เคยมารีวิวแล้วว่าคันนี้เนี่ยจะแปลงหน้าเป็น แอล ดี เอ เดี๋ยวเราไปชมว่าคันนี้แปลงอะไรมาบ้างสำหรับอย่างแรกนะครับนี่ฮะไฟ Daytime Running Light นะฮะอันนี้ของแท้นะงานแท้ไม่ใช่งานเทียบนะครับผมเป็นงานแท้ทั้งหมดนะครับเราแปลงที่โชว์รูมเป็นงานมือหนึ่งป้ายแดงนะไม่ใช่งานถอดนะครับผม นี่ฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นะครับผม กระจังหน้าเราแปลงเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะ กระจังหน้าแปลงเป็นแบบโครเมียมนะครับผมเป็นแบบโครเมียมนะแล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวผมพาชมกับคันนี้นี่ฮะ ที่แปลกไปกว่านั้นคืออะไร ไฟสปอตไลท์ผมใส่เป็นตัว Z ให้เลยนะเป็น แอล อี ดี นะไม่ใช่เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผมเดี๋ยวผมพาผมเปิดสปอตไลท์ชมก่อน อ่าเดี๋ยวผมเปิดสปอตไลท์ชมนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผม อ่านี่ฮะ ผมพาชมนะ แป๊บนึงนะผมผมต้องเปิดไฟหน้าก่อนนะ ขอโทษนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ไฟหน้าของเขาจะเป็น ไฟหน้าเห็นไหมฮะเป็นแบบ แอล ดี เอ เลยนะเป็นแบบอ่าหลอด แอล อี ดี นะครับผมแล้วข้างล่างเห็นไหมฮะ ไฟสปอตไลท์ของเขาข้างล่างเนี่ยของผมเนี่ยจะใส่เป็นแบบตัวเดียวกับตัว Z เลยนะ ถ้าตัว Z เนี่ยจะเป็นสีอ่าไฟไฟไฟตัดหมอกเนี่ยตัว Z จะเป็นสี แอล ดี เอ สีขาวแบบนี้แต่ถ้าเป็น แอล ดี เอ ปกติทั่วไปจะเป็นสีเหลืองนะครับผมนี่ฮะ สำหรับตัวนี้สวยๆนี้นะครับผมนี่ฮะ สวัสดีครับผมพี่วิทยาครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับหลายๆคนนะครับผมอ่านี่ฮะ ผมก็มาใหม่ในส่วนของอีซูซุนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ยังไม่จบแค่นั้นฮะตัวนี้พี่ที่ใส่ชุดแต่ง sporty นะครับผม นะงาน sporty เป็น Sport One นะอย่างนี้สวยๆนี่นะ เผื่อน้องกิติพงศ์เข้ามาชมอยู่นะครับผมผมก็มารีวิวให้น้องได้ชมนะครับผมเดี๋ยวว่าจะเดินทางมาวันพรุ่งนี้นะตัวนี้ใส่ลิ้น อ่าใส่สเกิร์ตหน้าหลังท้ายทั้งช่วงเซตนะครับผมนี่ฮะอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ สิ้นปีนี้เดี๋ยวเจอครับพี่ขอขอบคุณมากเลยครับผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วผมคิดถึงกันแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะสวัสดีครับพี่หล่อมากเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณแจ็คครับสวัสดีครับพี่เล็กใส่ชุดแต่งยิ่งสวยขอบคุณครับผมพี่เล็กขอบคุณครับ นี่ฮะ กับตัวนี้นะผม ลงล้อเวลงานยูสต้านะผมลงล้อเวลงานยูสต้านะนี่ฮะรัดด้วยยางสองสามห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับผม แล้วก็ฝาคาลิเปอร์แดงน็อตแดงทั้งชุดทั้งเซตนะครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็รับมาด้วยนี่ฮะสเกิร์ต ถึงด้านหลังนะครับผมนี่ฮะสเกิร์ต ไปแบบนี้แล้วผมสเกิร์ตสวยๆแบบนี้นะนี่ครับผม นี่ฮะสเกิร์ตไปเลยนะแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมฮะถ้าเกิดเป็นตัว S เนี่ย เขาจะเป็น cab four เป็นแบบลายสติกเกอร์แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ นะฮะเขาจะเป็นอ่าลายโครเมียมคล้ายๆตัวนี้นี่ ตัวนี้ตัว แอล ดี เอ นะสีเดียวกันนะครับผม นี่ถ้าเป็น แอล ดี เอ นะฮะดูง่ายๆจะมีตัวโลโก้ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะอ่าก็รีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับผม นี่ฮะแต่คันนี้เนี่ยไม่มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมานะครับผมเราดูด้านข้างหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ อ่า ข้างหลังนะครับผม ข้างหลังตัวนี้นะฮะ ข้างหลังตัวนี้เป็นล้อยูสต้านะฮะเป็นเวลยูสต้านะ ฝาครอบแดงน็อตล้อสีแดงข้างหลังนะฮะ ยางสองหกห้า สามห้า สิบแปดนะครับผม ตัวนี้จัดมาโหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับผมนี่ฮะรับสเกิร์ตมานะครับผมตัวนี้รับสเกิร์ตไปด้วยครับผมแบบนี้นะ นี่ฮะตัวนี้รับสเกิร์ตมานะครับผม แล้วก็นี่ฮะ ผมแปลงไฟท้ายด้วยนะครับผมแปลงไฟท้าย L แอล ดี เอ ด้วยนะครับผมนี่ฮะ ไม่ได้แปลงแต่หน้านะแปลงไฟท้ายมาด้วยนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้มาเรียบร้อยนะ จัดกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับจัดกล้องมองหลังให้ด้วยนะพี่ที่จัดให้เต็มแบบนี้นะครับผม ไฟหน้า ชุดอะไหล่ผมคืนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะครับผม นี่นะชุดนี้นะผมคืนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะ คุณจะเทิร์นก็ได้หรือจะเอาคืนก็ได้นะครับผม แบบนี้นะสวยๆแบบนี้ฟังเสียงท่อเพราะๆก่อน นี่ฮะเดี๋ยวพี่ที่พาฟังเสียงท่อเพราะๆนะ นี่ฮะเสียงท่อแบบเพราะๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะเสียงท่อแบบเพราะๆแบบนี้เลยนะ สวยมากครับผมผู้บ่าว คนมักเลาะนะครับผมสวัสดีครับผม คนไหนผมไม่ได้อ่านก็ขออภัยนิดนึงครับผมนี่ฮะชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะชุดแต่งสปอร์ตตี้นะครับผมนี่ฮะ โอ้ชอบครับขอบคุณครับ อ่าแค่นี้ก็ดีใจครับผมยังไงก็กดหัวใจนิดนึงนะถ้ารถหล่อๆแบบนี้นะครับผมถ้าไม่กล้าส่งสติกเกอร์ก็กดหัวใจให้ผมนิดนึงแล้วกันนะฮะอ่า ยังไม่จบแค่นั้นนะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกับตัวนี้นะผมผมเดิน ท่อตั้งแต่คอมาเลยนะครับผมผมเดินท่อแต่คอมาเลยนะแบบนี้นะครับผมผมพาไปชมด้านในนะ นี่ฮะโอ้โหชมด้านในกันนะผมอ่ากดหัวใจกันมาเดี๋ยวพี่ได้พาชมด้านในนะนี่ฮะตัวนี้ที่พิเศษคืออะไร ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะผม อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะทำไมลูกค้าบอกว่าอยากได้ เป็นแบบทรง แอล ดี เอ แต่ไม่มีเกียร์ออโต้ก็แปลงกันเป็นแบบนี้นะครับผม แปลงได้นะแปลงจัดให้ได้หมดนะฮะพร้อมหน้าจอ Android นี่ฮะ พร้อมหน้าจอ Android แบบนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ดู YouTube ระหว่างเดินทางได้นะครับผม จัดให้เต็มระบบแบบนี้นะครับจัดให้เต็มระบบแบบนี้นะ นี่ฮะ Defi ทั้งหมดหกตัวใช้งานได้จริงฮะ Defi ทั้งหมดหกตัวอย่างนี้ใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะหน้าจอ Android นะ นี่เลย เห็นไหมครับผมนี่ฮะหน้าจอ Android นะ อ่านี่ฮะดูยูทง YouTube ได้หมดนะฮะตรงนี้จัดการให้ได้หมดนะไม่ต้องกลัวนะผมจัดให้ได้หมดเต็มระบบแบบนี้นะครับผมนี่ฮะพร้อมด้วย เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมครับผม อ่านี่สวยๆแล้วหล่อแบบนี้นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ หล่อมากครับขอบคุณนะครับผมเพราะเส้นทางเราต่างกันนะครับผม อ่านี่นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนี่ฮะพวงมาลัยเราไม่ใช่ multifunction แต่เราสามารถเลือกอ่า แปลงหน้าได้แปลงหน้าได้แปลงท้ายได้แปลงหลังได้ทั้งหมดนะครับผม อ่านี่นะ นี่ฮะสำหรับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แต่ลูกค้าบอกว่าพี่ผมอยากได้ แอล ดี เอ แต่ไม่มีเกียร์ออโต้ไม่เป็นไรครับ เรามาจัดการแบบนี้ได้เลยนะครับผมหรือบางคนลูกค้าอยากจะแปลงหน้าเป็น MU-X ก็ได้นะ ทีแรกผมนึกว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะเอาแปลงหน้า MU-X ด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าลูกค้าบอกว่า อยากใส่ชุดแต่ง sporty นะครับผม อ่าคุณหลอนนะครับผมคุณหลอนหัวเห็ดนะครับผมตัวไหนเอ่ยครับคุณหลอนหัวเห็ดตัวไหนครับนี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผม นะตัวนี้นะหล่อๆแบบนี้นะครับผม จัดเต็มสูบแบบนี้นะฮะ นี่กับตัวสี่ประตูตัว S นะครับผม ยังไม่จบแค่นั้นเดี๋ยวผมขอ แอล ดี เอ ตัวเตี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจัดไปนะครับผมหล่อสุดๆนะครับขอบคุณครับ อ่าหกสิบคนเข้ามาดูเนาะก็มาไลฟ์สดช่วงอ่าเวลาเลิกงานบางคนก็เดินทางกลับบ้านนะครับผมอยากได้ยังไงแบบไหนก็ทักแชทเข้ามาเนาะครับผมนี่ฮะกับหล่อๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมอีกหนึ่งลำนะครับผม สำหรับตัวนี้นะลำนี้ไปแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราไปส่งรถพร้อมๆกันนะครับผม นี่ฮะลูกค้าเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม กับสี่ประตู ออโต้นะครับผม ไม่ติด
ตอนนี้ยังติด
ไม่ติดครับผมไม่ติดอ๋ออย่าเพิ่งเอาลงพี่
ติดฟิล์มอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม